ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอปักธงชัย นำโดยนายธัญญาเรียงใหม่ หัวหน้าครู กศนตำบลเมืองปัก รายงานผลการปฏิบัติงานของพนักงานราชการ ตำแหน่งครูกศนตำบล ไตรมาสที่ หนึ่งถึงสอง วันที่ หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ถึง สามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ตัวชี้วัดที่ หนึ่ง จำนวนข้อมูลในระบบฐานข้อมูลเพื่อการบริหารจัดการหรือ ดี เอ็ม ไอ เอส ประวัติความเป็นมาของสกรระดับตำบลเมืองปัก สกรระดับตำบลเมืองปัก จัดตั้งขึ้นเป็นศูนย์การเรียนรู้ชุมชนตำบลเมืองปัก เมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ตั้งอยู่ณศาลา เอส เอ็ม แอล บ้านธงชัยหมู่ที่สอง ตำบลเมืองปัก อำเภอปักธงชัย จังหวัดนครราชสีมา ข้อมูลจำนวนประชากรของพื้นที่ตำบลเมืองปัก อำเภอปักธงชัย จังหวัดนครราชสีมา จำแนกตามเพศ พื้นที่ การปกครอง จำนวนหมู่บ้านทั้งหมด สิบแปด หมู่บ้าน ดังนี้ บุคลากรประจำสกรระดับตำบลเมืองปัก หนึ่ง นายธัญญาเรียงใหม่ หัวหน้ากศนตำบล สอง นางสาววาสนาขันทอง ครูกศนตำบล สาม นางสาวยาสนัน วงศิริเลิศชน ครูกศนตำบล มีการรายงานข้อมูลพื้นฐานได้ครบถ้วนและเป็นปัจจุบัน ตัวชี้วัดที่สอง ระดับความสำเร็จของการจัดทำข้อมูลแผนปฏิบัติการ สกรระดับตำบล มีการจัดทำแผนรายปี และมีการรายงานผล ดี เอ็ม ไอ เอส รายไตรมาส วิสัยทัศน์ สกรระดับตำบลเมืองปัก จัดการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัย ให้ประชาชนทุกกลุ่มเป้าหมาย อย่างทั่วถึงในรูปแบบที่หลากหลาย อย่างมีคุณภาพ โดยเน้นการมีส่วนร่วมเพื่อส่งเสริมให้เกิดการเรียนรู้ตลอดชีวิต และสร้างสังคมแห่งการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ปรัชญา คิดเป็น ทำเป็น แก้ปัญหาเป็น วิสัยทัศน์ สกรระดับตำบลเมืองปัก จัดการศึกษาตลอดชีวิตให้กับประชาชนอย่างทั่วถึงและยั่งยืน พันธกิจของสถานศึกษา หนึ่ง ยกระดับการศึกษาให้กับประชาชนกลุ่มเป้าหมายในพื้นที่ ให้ได้รับการศึกษาอย่างต่อเนื่อง สอง ร่วมพัฒนาการศึกษาให้กับประชาชนกลุ่มเป้าหมาย ให้มีคุณธรรม จริยธรรม และอยู่บนพื้นฐานปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง สาม ส่งเสริมสนับสนุนในการนำเทคโนโลยี โดยให้ภาคีเครือข่าย ร่วมกันจัดการศึกษาตลอดชีวิต กิจกรรมการศึกษาขั้นพื้นฐาน หนึ่ง มีการจัดการศึกษาขั้นพื้นฐานนอกระบบ ระดับประถมศึกษา มัธยมศึกษาตอนต้น และมัธยมศึกษาตอนปลาย ให้แก่ประชาชนในพื้นที่ตำบลเมืองปัก สอง มีการยกระดับความรู้ของประชาชนที่พลาดโอกาสการศึกษาในระบบโรงเรียน ได้มีโอกาสเรียนต่อในระดับที่สูงขึ้น กิจกรรมการศึกษาเพื่อพัฒนาอาชีพ หนึ่ง จัดการศึกษาเกี่ยวกับอาชีพตามความต้องการเพื่อให้กลุ่มเป้าหมายสามารถประกอบอาชีพอิสระได้ตามความถนัดและตามความสนใจของตนเอง สอง มีการส่งเสริมให้กลุ่มเป้าหมายได้มีการพัฒนาอาชีพที่มีอยู่เพื่อเป็นการลดรายจ่ายและเพิ่มรายได้ให้กับตนเองและครอบครัว กิจกรรมการศึกษาเพื่อพัฒนาทักษะชีวิต หนึ่ง จัดและส่งเสริมให้กลุ่มเป้าหมายประชาชนทั่วไป เยาวชนและผู้สูงอายุได้มีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้และฝึกทักษะที่จำเป็นต่อการดำรงชีวิตร่วมกัน สอง เพื่อให้กลุ่มเป้าหมายมีความรู้ความเข้าใจและมีทักษะที่จำเป็นสำหรับการดำรงชีวิตในสังคม ปัจจุบันเกี่ยวกับหลักประชาธิปไตย การมีส่วนร่วมทางการเมือง การป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด สาม เพื่อให้กลุ่มเป้าหมายสามารถนำความรู้จากการเข้าร่วมกิจกรรมไปปรับใช้ในการใช้ชีวิตประจำวันได้อย่างเหมาะสม กิจกรรมการศึกษาเพื่อพัฒนาสังคมและชุมชน หนึ่ง สนับสนุนให้กลุ่มเป้าหมายที่ได้รับการศึกษาหลักสูตรระยะสั้นได้นำความรู้ที่ได้รับนำไปใช้ในการพัฒนาการประกอบอาชีพ กิจกรรมการศึกษาตามแนวปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง กิจกรรมส่งเสริมการศึกษาตามอัธยาศัย ตัวชี้วัดที่สาม จำนวนความสำเร็จของการดำเนินงานการศึกษาขั้นพื้นฐาน จำนวนนักศึกษาที่ลงทะเบียนประจำภาคเรียนที่ สองทับสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สกลระดับตำบลเมืองปากหนึ่ง มีนักศึกษาระดับมัธยมศึกษาตอนต้นจำนวน สิบเจ็ด คน นักศึกษาระดับมัธยมศึกษาตอนปลายจำนวน สี่สิบสาม คน รวมมีนักศึกษา หกสิบ คน จำนวนนักศึกษาที่รับผิดชอบในภาคเรียนทำการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติหรือ เอ็น เน็ต ในภาคเรียนที่สอง มีนักศึกษาจำนวนทั้งหมด สิบเก้า คน มาสอบ สิบเก้า คน คิดเป็นร้อยละ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ตัวชี้วัดที่สี่ ร้อยละของผู้จบหลักสูตรการศึกษาขั้นพื้นฐาน ร้อยละของผู้จบหลักสูตรการศึกษาขั้นพื้นฐานในภาคเรียนที่ สองทับสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีนักศึกษาที่จบรวมทั้งสิ้น สิบเก้า คน ตัวชี้วัดที่ห้า ร้อยละของผู้เข้าสอบปลายภาค จำนวนร้อยละของผู้เข้าสอบปลายภาค ในวิชาบังคับและวิชาเลือกภาคเรียนที่ สองทับสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด รวมระดับม.ต้นและม.ปลาย จำนวนร้อยละที่เข้าสอบ เก้าสิบสองจุดสี่ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ตัวชี้วัดที่หก ร้อยละของผู้เรียนที่มีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนในรายวิชาบังคับ กรรมการจัดการเรียนการสอนการศึกษาขั้นพื้นฐาน กิจกรรมพัฒนาคุณภาพผู้เรียน มีการจัดกิจกรรมพัฒนาผู้เรียนที่หลากหลาย ตัวชี้วัดที่เจ็ด จำนวนผู้เข้าร่วมกิจกรรมการศึกษาต่อเนื่อง เมื่อเทียบกับค่าเป้าหมาย กิจกรรมการศึกษาเพื่อพัฒนาทักษะชีวิต ตัวชี้วัดที่แปด ร้อยละของผู้จบหลักสูตรการศึกษาต่อเนื่องที่นำความรู้ไปใช้เมื่อเปรียบเทียบกับเป้าหมาย ตัวชี้วัดที่ เก้า จำนวนผู้รับบริการ การจัดการศึกษาตามอัธยาศัย สกลระดับตำบลเมืองปักได้สำรวจแหล่งเรียนรู้ในชุมชน จัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่าน จัดนิทรรศการเพื่อการเรียนรู้ มีบ้านหนังสือชุมชน การรับบริจาคหนังสือ เพื่อจัดกิจกรรมในแหล่งเรียนรู้ ตัวชี้วัดที่ สิบ จำนวนกิจกรรมที่จัดในแหล่งเรียนรู้บ้านหนังสือชุมชน เมื่อเทียบกับเป้าหมาย มีการส่งเสริมให้มีการสร้างบรรยากาศ และสิ่งแวดล้อมที่เอื้อต่อการอ่าน ให้เกิดขึ้นในสังคม ตัวชี้วัดที่ สิบเอ็ด ระดับความสำเร็จของการมีส่วนร่วมกับภาคีเครือข่ายในชุมชน มีส่วนร่วมกับภาคีเครือข่ายต่างๆในชุมชน มีการเข้าร่วมกิจกรรม การเข้าร่วมประชุม การจัดกิจกรรมต่างๆ มีการร่วมนิเทศและติดตามผลการดำเนินงาน ตัวชี้วัดที่ สิบสอง จำนวนงานตามนโยบายเร่งด่วน โดยมีกิจกรรมดังต่อไปนี้ ตัวชี้วัดที่ สิบสาม ระดับความสำเร็จในการจัดทำผลการปฏิบัติงานที่ดี Best Practice ตัวชี้วัดที่ สิบสี่ งานอื่นๆที่ได้รับมอบหมาย คณะครูสกลระดับตำบลเมืองปัก มีความมุ่งมั่นตั้งใจในการปฏิบัติงาน เพื่อให้บรรลุความสำเร็จตามเป้าหมาย และวัตถุประสงค์ที่ตั้งไว้ในทุกๆกิจกรรม ขอบคุณครับ